พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณโรเบิร์ต เออร์ไวท์ อังกฤษสหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่องที่พักสงบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สอง พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ คุณโรเบิร์ต เออร์ไวท์ เป็นพยานว่า
ผมกำลังออกแบบงานติดตั้งขนาดใหญ่ที่ทำงาน เมื่อใกล้เวลากำหนดส่งงาน ผมเริ่มทำงานล่วงเวลา โดยเริ่มจากเพิ่มหนึ่งชั่วโมงต่อวัน แล้วกลายเป็นเพิ่มสองชั่วโมงต่อวัน หนึ่งวันก่อนถึงเวลากำหนดส่งงาน ผมทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงตีสองในอีกวันหนึ่ง ต่อจากนั้นไม่กี่วัน เจ้านายของผมขอให้ผมไปทำงานไกลบ้านเป็นเวลาหกเดือน ผมคิดว่าแค่นี้ก็มากพอแล้ว ผมจึงตัดสินใจลาออก เจ้านายถามผมว่าทำไมถึงลาออก ผมอธิบายให้ฟัง เจ้านายจึงให้ผมหยุดพักร้อนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสัปดาห์ และบอกให้ผมไปพักผ่อน สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ทำให้เรานอนลง ให้เราได้พักผ่อน เพื่อที่เราจะได้ชื่นชมพระคุณและพระเมตตาอันกว้างใหญ่ของพระองค์ พระเจ้าทรงต้องการให้เราพักผ่อน หยุดงานชั่วคราว และแสวงหาพระองค์ แม้แต่พระองค์เองก็ทรงหยุดพัก หลังจากการทรงสร้างของพระองค์ เราจำเป็นต้องพักฝ่ายร่างกาย และพักผ่อนทางอารมณ์ พระเยซูตรัสว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้ และเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพใจอ่อนน้อม และจิตใจของท่านทั้งหลายจะได้พัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา พระเจ้าประทานการพักผ่อนสำหรับจิตวิญญาณของเราผ่านทางพระเยซู ข้อคิดสำหรับวันนี้ แม้ในขณะที่ข้าพเจ้ายุ่งวุ่นวาย ข้าพเจ้าจะดำเนินตามพระเจ้าและพักสงบ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อผู้ที่ทำงานหนัก ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้พักสงบในพระองค์ ขอสำแดงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบวิธีการและเวลาที่เหมาะสม อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ